หวัดดี หวัดดี กลับมาบ้านแล้ว <laughs> จัดของ ซื้อของมาเข้าร้านจ้ะ ซื้อของมาเข้าร้าน มาไว้ขาย มาไว้ใช้ ขายด้วยใช้ด้วย โอ้ย โอ้ย หาที่ตั้ง หาที่ตั้งกล้อง เอา ทางนี้ ทางนี้ก็ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง นะ ผม นี่ ลอรีอัล นี่ก็ครีมหมักผม ซื้อมาเนาะ ซื้อมาไว้ขาย สี่ ห้า หก หกกล่อง เฮ้ย พอดีว่าพี่ข้ามไปตรวจร่างกาย ก็เลยซื้อมาแต่ไทย นี่ สีผม เอาไว้ทำให้ลูกค้าที่ต้องการทำตัวแพงๆ นี่เนาะ ตัวแพงๆ สีนี้มันสามารถปิดหงอกได้นะทุกคน นี่ ถ้าเป็นสี ถ้าต้องการปิดหงอกใช้พวกนี้เลย ปิดหงอก ปิดหงอกแล้วก็ผมไม่เสีย พวกนี้ก็ปิดหงอกได้เหมือนกัน ตัวนี้ไม่มีแอมโมเนีย สำหรับคนที่ชอบแสบหนังหัว ย้อมแล้วร้อน ร้อนในหนังหัวแสบ แต่ว่าก่อนเราจะย้อมผมอะนะ ย้อมผมหรือจะทำเคมีแต่ละครั้งน่ะ ถ้าเราคันหนังศีรษะนะ อย่าเกา ถ้าสมมุติว่าอีก 2-3 วัน เราจะไปทำแบบนี้นะ อย่าไปเกาแรงๆ หนังหัวน่ะ เพราะว่าตอนเราไปทำไม่ได้สระก็จริง แต่เราเกามาก่อนหน้านั้นแล้วนะ เราไปทำมันก็แสบนะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการ การเกาหนังศีรษะก่อนจะไปทำเคมีทำอะไรแต่ละครั้งเนาะทุกคน ตัวนี้ไม่มีแอมโมเนีย อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่าแนะนำเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆที่อยากจะซื้อไปย้อมเองอะนะ อันนี้ไม่มีแอมโมเนีย ตัวนี้ก็ปิดหงอก ปิดหงอกได้สำหรับคนที่ไม่ชอบย้อมดำอะนะ ย้อมดำเวลาหงอกมันถอนออกมานะ มันจะเห็นครึ่งครึ่งครึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นย้อมเป็นสีแบบนี้ดีกว่า มันจะไม่เห็นชัด ค่าย้อมพวกนี้ก็เอาหัวละ 1,000 บาท ถ้าเป็นเงินบาท ถ้าเป็นเงินกีบก็ 700,000 750,000 เนาะทุกคน และถ้าสมมุติว่าเขาจะทำสปาหรือทำทรีทเมนต์เชื่อมแกน หรือว่าทำเคราตินเพิ่ม เราก็บวกเข้าไปอีกเนาะ บวกเข้าไปอีก ก็ยังไม่ถึงหรอกหัวละล้านกีบอะ ยังไม่ถึง <laughs> คันที่ลาวทำสีส่วนมากก็ไม่เกิน 5,000 อะ ไม่เกิน 5,000 แพงกว่านั้นเขาก็ไม่ทำ ใจเขาใจเราด้วยแหละ มันเศรษฐกิจไม่ดีเนาะทุกคน จะเอาแพงเกินก็ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพวกกัดพวกฟอกก็ประมาณนั้นแหละ ไม่เกิน 5,000 อะ แล้วก็จะจดรายการก่อน จดรายการราคาไว้ก่อน นี่เนาะ ก็ประมาณนี้ เก็บถุงเลย พรุ่งนี้ก็ไปร้าน ขายด้วย ขายด้วยใช้ด้วย แล้วก็นี่ก็เป็นลิปสติกนะ ลิปสติก ลิปสติก ซื้อมาแต่วัตสันกับ บูธ ก็มาใช้แต่งหน้าให้ลูกค้า แต่งหน้าให้ลูกค้าด้วย แล้วก็เอามาขายด้วย พี่ว่าเห็นเขาลดราคานะ ก็เลยซื้อมา เนี่ย สำหรับพวกที่ชอบแบรนด์ คนลาวที่เวียงจันทน์เขาชอบใช้ของแบรนด์เนมกัน ส่วนมากนะ ส่วนมาก ส่วนน้อยจะไม่ใช้ แต่ส่วนมากจะใช้ ถ้าเราใช้เครื่องสำอาง ใช้ของถูกเกินไป เขาก็มาคิดราคาแพง เขาก็ไม่อยากจะจ่ายเท่าไหร่อะนะ ถ้าเราใช้ของแพงหน่อยคิดราคาแพง เขาก็จ่าย อันนี้เป็นยาสระของ อะไรวะอันนี้ ตัวนี้น่ะ ถ้าลูกค้าต้องการสระเราก็คิดเพิ่ม เราคิดสระเป่าแห้งประมาณ 30,000 กีบ 30,000 กีบก็ 40 บาท เออ 40 บาท ถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือ 40 บาทหัวหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าสระอันนี้เพิ่ม ก็เราจะคิดเพิ่มเกือบหัวละ 100 บาทน่ะ ยังไม่ถึง 100 ประมาณ 80 บาท เออ 80 บาท ต้องคิดเพิ่มอีก 80 บาท เพราะว่าตัวนี้ยาสระผมตัวนี้มันแพงเนาะ เราต้องได้คิดเพิ่ม ถ้าสระเป็นพวกนี้ก็เอาหัว 40 บาท 40 บาท 50 บาทน่ะ ถ้าตีเป็นเงินบาทนะ ถ้าตีเป็นเงินกีบก็หัวหนึ่ง 30,000 กีบ 30,000 กีบ อันนี้เราจะเอาหัวหนึ่ง 50,000 กีบ เดี๋ยวนี้ 100 บาท เกือบ 70,000 กีบ 100 บาทน่ะ 100 บาทเกือบ 70,000 กีบแล้ว ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ถือว่าถูก แต่ถ้าตีเป็นเงินกีบนะไม่ถูกนะ ราคานี้น่ะ แต่ก่อนสระผมมีแค่ 15,000 กีบ 15,000 กีบ ตีเป็นเงินบาทก็แค่ 20-30 บาทเองนะ แต่ก่อนนะนะ เดี๋ยวนี้ของมันขึ้นไง พวกแชมพูนี่ก็เอามาแต่ไทยหมดน่ะ พวกแชมพู พวกครีมหมัก พวกนี้มันต้องเอามาแต่ไทย มันก็ต้องได้มาเปลี่ยนกีบ กีบแล้วต้องกีบเป็นต้องไปเปลี่ยนบาทอีก เวลาไปซื้อไง ก็ต้องได้คิดเพิ่มอะนะ ถามว่าแชมพูลาวมีไหม มี แต่คนลาวไม่ค่อยนิยมใช้กันนะนะ ก็เลยต้องใช้เป็นที่เขาเคยใช้มาก่อนนะ ก็คือแชมพูไทย แชมพูไทยบ้าง แชมพูเวียดนามบ้าง แชมพูต่างประเทศบ้างเนาะ ทุกคนเนาะ มาถึงนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย ดูหน้าช่างเสริมสวย สวยๆ <laughs> ช่างเสริมสวยที่ไม่ชอบแต่งหน้า